AI เจาะลึกเจรจาหยุดยิงไทยกัมพูชา พร้อมประเมินอนาคตชายแดน การเปิดโต๊ะเจรจาหยุดยิงระหว่างไทยกับกัมพูชาในช่วงเวลานี้ นับว่าเป็นเหตุการณ์สำคัญที่อาจกลายเป็นหมุดหมายใหม่ในประวัติศาสตร์ความสัมพันธ์ของทั้งสองประเทศ หลังจากเกิดความตึงเครียดต่อเนื่องในพื้นที่ชายแดน โดยเฉพาะบริเวณที่มีข้อพิพาทและมีประวัติการปะทะกันมาแล้วหลายครั้ง การหันหน้ามาพูดคุยเพื่อยุติความรุนแรง จึงถือเป็นพัฒนาการที่มีนัยสำคัญ ทั้งในแง่ของความมั่นคงในภูมิภาค และภาพลักษณ์ของทั้งสองประเทศในสายตาประชาคมโลก จากมุมมองของ AI ที่วิเคราะห์สถานการณ์อย่างเป็นเหตุเป็นผล การประกาศหยุดยิงครั้งนี้ ไม่ใช่เพียงแค่การวางอาวุธชั่วคราว แต่คือโอกาสในการรีเซ็ตความสัมพันธ์ และเริ่มต้นการวางกรอบการเจรจาอย่างเป็นระบบมากขึ้น โดยเฉพาะในประเด็นสำคัญอย่างเรื่องเส้นเขตแดน ความมั่นคงในพื้นที่ทับซ้อน รวมถึงการมีส่วนร่วมของชุมชนท้องถิ่นที่ได้รับผลกระทบโดยตรง การที่สองประเทศสามารถนั่งโต๊ะเจรจาได้ในเวลานี้ นับว่าเป็นการส่งสัญญาณให้เห็นว่าทั้งสองฝ่ายตระหนักถึงต้นทุนของความขัดแย้ง และเริ่มเปิดรับทางเลือกใหม่ที่ไม่ใช่ความรุนแรง อย่างไรก็ตามความท้าทายยังคงอยู่และไม่อาจมองข้ามไปได้ การหยุดยิงอาจเป็นเพียงภาพที่ดีทางการเมือง ที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งต้องการใช้เพื่อซื้อเวลา สร้างความชอบธรรม หรือคลายแรงกดดันจากนานาชาติ ในขณะที่ปัญหาเชิงโครงสร้าง เช่นการตีความแผนที่คนละฉบับ การทับซ้อนของหน่วยงานราชการในพื้นที่ชายแดน หรือแม้แต่ความรู้สึกระแวงและไม่ไว้วางใจระหว่างเจ้าหน้าที่ภาคสนาม ยังคงไม่ได้รับการคลี่คลายอย่างแท้จริง นอกจากนี้ยังมีความเสี่ยงที่การหยุดยิงจะพังลงกลางทาง หากเกิดเหตุการณ์เล็กๆที่ถูกตีความว่าเป็นการยั่วยุ หรือมีฝ่ายใดละเมิดข้อตกลงโดยไม่ได้ตั้งใจ ปัจจัยเหล่านี้อาจจุดชนวนความตึงเครียดครั้งใหม่ และพาสถานการณ์ย้อนกลับไปจุดเริ่มต้นเดิมในเวลาไม่นาน เมื่อมองไปข้างหน้า แนวโน้มที่เป็นไปได้มากที่สุด คือการเข้าสู่ช่วงทดลองความไว้วางใจ ซึ่งทั้งสองฝ่ายต้องพิสูจน์ให้เห็นว่า พร้อมจะยึดมั่นในข้อตกลงหยุดยิงอย่างแท้จริง การจัดตั้งคณะกรรมการร่วมเพื่อสังเกตการณ์ในพื้นที่ การเปิดช่องสื่อสารด่วนระหว่างผู้นำทหาร และการเปิดเผยข้อมูลต่อสาธารณะอย่างโปร่งใส คือแนวทางที่ควรดำเนินควบคู่กันไป เพื่อให้กระบวนการสร้างสันติภาพ มีเสถียรภาพและน่าเชื่อถือได้ นอกจากนี้บทบาทของประเทศเพื่อนบ้านและองค์กรระหว่างประเทศก็มีความสำคัญไม่น้อย ไม่ว่าจะเป็นในฐานะผู้สังเกตการณ์ตัวกลางไกล่เกลี่ย หรือผู้สนับสนุนด้านเทคนิคและทรัพยากร หากมีการดึงความร่วมมือจากภายนอกเข้ามาอย่างเหมาะสม ก็จะช่วยเพิ่มน้ำหนักและความชอบธรรมให้กับกระบวนการเจรจามากขึ้น โดยเฉพาะหากสามารถแยกประเด็นทางการทหาร ออกจากประเด็นทางเศรษฐกิจและสังคมที่อ่อนไหว เช่นความเป็นอยู่ของชาวบ้านชายแดน หรือการใช้ทรัพยากรร่วมกันอย่างน้ำและป่าไม้ ซึ่งหากพูดคุยได้อย่างสร้างสรรค์ ก็อาจกลายเป็นประตูใหม่ของความร่วมมือแทนที่จะเป็นชนวนขัดแย้ง ท้ายที่สุดนี้การเจรจาหยุดยิงระหว่างไทยกับกัมพูชา จะนำไปสู่อะไรขึ้นอยู่กับความตั้งใจและความจริงใจของทั้งสองฝ่าย หากมองว่านี่คือโอกาสที่จะเปลี่ยนจากผู้ขัดแย้ง ไปสู่หุ้นส่วนความมั่นคงอย่างแท้จริง สันติภาพที่ยั่งยืนก็มีโอกาสเป็นจริงได้ แต่หากการเจรจาเป็นเพียงฉากหน้าทางการทูตที่ไม่มีกระบวนการติดตามหรือความร่วมมือจากทุกฝ่าย ก็มีแนวโน้มสูงที่ความขัดแย้งจะย้อนกลับมาในรูปแบบเดิม ทั้งหมดนี้คือการวิเคราะห์จาก AI ที่ใช้ข้อมูลเชิงเหตุผลและแนวโน้มจากสถานการณ์ในอดีตเป็นหลัก ไม่ใช่ความเห็นส่วนตัวของมนุษย์ การติดตามข่าวสารอย่างต่อเนื่อง และการจับตาการกระทำที่ตามมาหลังข้อตกลง จะเป็นสิ่งที่ช่วยให้ประชาชนทุกฝ่าย ประเมินสถานการณ์ได้ชัดเจนขึ้น และพร้อมรับมือกับทิศทางใหม่ของชายแดนไทยกัมพูชาอย่างมีสติและรอบคอบ